A one, two, here we go.
About not too long ago.
ค่ะลักษณะของการทำงานทัศนธาตุสามช่องนะคะ ที่เราจะทำในสัปดาห์นี้นะ ก็จะเป็นรูปนะลูก แต่ว่าจะถูกแบ่งเป็นช่องทั้งหมดสามช่องนะคะ ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยก็จะใช้ทัศนธาตุที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นอ่ะช่องบนอาจจะเป็นวิธีการใช้ Doodle Art คือการใช้เส้นนะคะ ส่วนช่องกลางอาจจะเป็นการใช้เทคนิค Pointillism คือเทคนิคของการจุดนะคะ ใช้ทัศนธาตุที่เป็นจุดเนี่ยเข้ามาใช้ในผลงานนะคะ แล้วก็ช่องล่างอาจจะเป็นการระบายสีปกติก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งในสัปดาห์นี้ครูยุยี่จะให้ใช้เป็นกระดาษขนาด เอ สาม นะคะ เป็นกระดาษร้อยปอนด์ หากใครสะดวกซื้อเป็นเล่มก็ซื้อเป็นเล่มนะคะ หรือใครไม่สะดวกซื้อเป็นเล่มก็สามารถใช้เป็นแผ่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นขั้นตอนแรกเราจะทำการตีกรอบด้านละหนึ่งเซนติเมตรนะคะ จะใช้เป็นไม้บรรทัดสั้นหรือยาวก็ได้ตามสะดวกนะคะ ถ้ามีไม้บรรทัดสั้นก็ตีหัวตีกลางตีท้ายแล้วก็ขีดเส้นเอานะคะ แต่ถ้ามีไม้บรรทัดยาวก็สะดวกเลยนะคะ ตีอย่างที่ครูตีนะลูก
My baby, you're the only one who runs my world.
เมื่อนักเรียนนะคะ ตีกรอบครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะครูยุยี่อนุญาตให้เลือกใช้เป็นแนวตั้งหรือว่าเลือกใช้เป็นแนวนอนเลยก็ได้นะคะ แต่ให้เขียนชื่อที่มุมขวาบนนะคะ หากใช้เป็นแนวตั้งก็เขียนขวาบนแนวตั้งเนาะ แต่ถ้าใช้เป็นแนวนอนก็เขียนเป็นขวาบนแนวนอน จากนั้นให้เลือกรูปภาพที่นักเรียนชอบมาคนละหนึ่งภาพนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ว่าตัวเองชอบภาพอะไรก็ทำการร่างภาพลงไปในกระดาษนะคะ ในการร่างภาพให้มองภาพรวมของรูปภาพเนี่ยเป็นรูปทรงเรขาคณิตก่อนนะคะ ซึ่งมันจะทำให้นักเรียนเนี่ย ร่างภาพง่ายขึ้นนะคะ ครูอยากให้ลงลายเส้นให้มั่นใจนะคะ การร่างภาพเนี่ยไม่ควรใช้ดินสอกดมากเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะดำแล้วก็แก้ไขยากนะคะ
My baby, you're the only one.
ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดด้านต่างๆไปเรื่อยๆนะคะครูยุยี่อยากให้ทุกคนมั่นใจในลายเส้นของตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปกังวลว่าครูขาหนูวาดไม่เหมือนเลยค่ะ ครูเชื่อว่านะคะ แต่ละคนจะมีลายเส้นของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องจำเป็นหรือว่าไม่ต้องซีเรียสว่าให้มันเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอให้มั่นใจในตัวเองในการวาดภาพก็พอ จากนั้นเราจะทำการแบ่งช่องเป็นทั้งหมด สาม ช่องนะคะ ซึ่งในการแบ่งช่องไม่จำเป็นจะต้องเออตั้งไม้บรรทัดให้มันตรงก็ได้นะคะ เราสามารถ create ได้นะ เมื่อเราขีดเส้นนะคะ ให้ให้ขีดเป็นเส้นคู่อย่างนี้นะ จากนั้นลบนะคะ เส้นที่อยู่ตรงกลางไปนะคะ ให้มันเป็นพื้นที่ว่างเนาะทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมด สาม ช่องนะคะ
Telling me how it sucks for you. What more that I can do? But we met this year last season. That's why so memorable for me. We worked so hard where we be, and that's enough for me right now. What you've been dying to see.
เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ช่องทั้งหมด สาม ช่องนะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง แล้วก็ช่องที่สามนะคะ ซึ่งในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนในขั้นตอนของการลงสีกันนะคะ ในช่องที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยครูยุยี่จะใช้ทัศนธาตุที่แตกต่างกันในการระบายสีและทำงานนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะ ใครที่เสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งงานมาในระบบได้เลยนะคะ
Glad if I'm having you, yeah, yeah. For this moment, for this moment.